Animal Farm อี พี ที่สี่ สงครามโรงวัว ตอนปลายฤดูร้อนนั่นเอง ข่าวข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นที่ฟาร์มสัตว์ก็แพร่สะพัดไปครึ่งค่อนประเทศ ทุกๆวัน สโนบอลและนโปเลียนจะส่งฝูงนกพิราบที่ได้รับคำสั่งให้ไปคลุกคลีกับสัตว์อื่นๆในฟาร์มใกล้เคียง เพื่อบอกเล่าให้รับรู้เรื่องการกบฏ และสอนสัตว์เหล่านั้นให้รู้จักทำนองเพลงสัตว์ป่าแห่งอังกฤษ คุณโจรใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่ที่ร้านเหล้าชื่อเรดไลออนที่วิลลินตัน พร่ำบ่นให้ใครต่อใครที่ยอมฟังถึงเรื่องความอยุติธรรมอย่างชั่วร้ายที่เขาได้รับจากการที่ทรัพย์สินถูกช่วงชิงไปโดยฝูงสัตว์ไร้ค่ากลุ่มหนึ่ง พวกชาวนาต่างพากันเห็นอกเห็นใจกันพอเป็นพิธี แต่ในตอนแรกนี้ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้มากมายนัก ทั้งที่ในใจนั้น พวกชาวนาแต่ละคนต่างประหลาดใจอยู่ลึกๆว่า พวกเขาจะมีหนทางเปลี่ยนโชคร้ายของโจรให้เป็นข้อได้เปรียบของพวกชาวนาเองได้อย่างไร นับเป็นโชคดีที่เจ้าของฟาร์มที่อยู่ติดกับฟาร์มสัตว์นั้นอยู่ในสภาพย่ำแย่แบบถาวรอยู่แล้ว ฟาร์มหนึ่งนั้นชื่อฟ็อกวูดซึ่งเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ เป็นฟาร์มที่ถูกทอดทิ้ง ล้าสมัย และรกไปด้วยป่าไม้ที่ลุกล้ำเข้ามามากมาย ทุ่งหญ้าก็เสื่อมโทรม ไม้พุ่มที่ปลูกตามแนวสวนก็อยู่ในสภาพที่น่าอับอายยิ่งนัก เจ้าของชื่อพินคินตัน เป็นคนง่ายๆสบายๆ เป็นชายชาวนาที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ตกปลาและล่าสัตว์ตามแต่ฤดูกาล ฟาร์มอีกแห่งหนึ่งมีชื่อว่าพินฟิน เป็นฟาร์มที่มีขนาดเล็กกว่า และได้รับการดูแลที่ดีกว่า เจ้าของฟาร์มมีชื่อว่าเฟเดริก เป็นคนที่เข้มงวด มีเล่ห์เหลี่ยม และต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ตลอดเวลา เพราะมีชื่อเสียงในด้านผลักดันให้มีการกดราคาอย่างไร้เมตตา คนทั้งสองนี้ต่างไม่ชอบหน้ากัน จนทำให้เป็นเรื่องยากที่ทั้งคู่จะมาพบปะตกลงกันได้ แม้แต่ในเรื่องการป้องกันผลประโยชน์ของทั้งสองคนเอง ยังไงก็ตาม ทั้งสองคนก็หวาดกลัวการปฏิวัตินี้เป็นอย่างมาก และมีความร้อนรนกระวนกระวายที่จะป้องกันไม่ให้สัตว์ของตนเองได้รู้เรื่องนี้มากเกินไป ตอนแรก ทั้งคู่แสดงความดูถูกรังเกียจเหยียดหยามด้วยการหัวเราะเยาะความคิดที่สัตว์จะดูแลฟาร์มกันเอง พวกเขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงภายในสองสัปดาห์ พวกเขาให้ข้อสังเกตว่า สัตว์ที่แมนเนอร์ฟาร์ม พวกเขายังคงยืนกรานที่จะเรียกชื่อว่าแมนเนอร์ฟาร์ม ทั้งนี้ก็เพราะทนรับไม่ได้ที่จะเรียกว่าแอนิมอลฟาร์ม สัตว์เหล่านั้นจะต่อสู้กันเองอยู่เรื่อยๆและก็จะอดตายอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก็เห็นได้ชัดว่า พวกสัตว์ไม่ได้อดตาย อย่างที่เฟเดริกและพินคินตันคิดเอาไว้ ทั้งคู่ก็เลยเปลี่ยนแนวไปและเริ่มต้นพูดถึงความชั่วร้ายแสนสาหัสที่กำลังขยายตัวอยู่ที่ Animal Farm มีการปล่อยข่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่นั่นมีการกินกันเอง มีการทรมานกันและกันโดยใช้เกือกม้าเผาจนร้อนแดง และใช้ตัวเมียเป็นสมบัติส่วนกลาง เฟเดริกและพินคินตัน บอกว่านี่เป็นผลจากการกบฏต่อกฎแห่งธรรมชาติ ยังไงก็ตามผู้คนไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหล่านี้กันอย่างสิ้นเชิงนัก ข่าวลือเรื่องฟาร์มที่สวยงามซึ่งมนุษย์ถูกขับไล่และพวกสัตว์จัดการเรื่องต่างๆด้วยตนเองยังคงแพร่ต่อไปโดยรูปแบบที่คลุมเครือและบิดเบือน และตลอดปีนั้น คลื่นการก่อกบฏก็แพร่ไปทั่วทั้งชนบท วัวที่เคยว่าง่ายกลับมาดุร้าย แกะทำไม้พุ่มที่ปลูกเป็นแนวตามขอบสวนพังแล้วก็กินใบโคลเวอร์ แม่วัวเตะถังน้ำจนคว่ำหมาสำหรับขี่ล่าสัตว์ไม่ยอมกระโดดข้ามรั้วแล้วเหวี่ยงคนขี่กระเด็นไปยังรั้วอีกด้าน นอกเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ การที่ทำนองและแม้แต่เนื้อเพลงของสัตว์ป่าแห่งอังกฤษเป็นที่รู้จักกันทั่วไป มันแพร่ด้วยความเร็วอันน่าแปลกใจ มนุษย์ไม่สามารถจะควบคุมความโกรธได้เมื่อได้ยินเพลงนี้ ถึงแม้ว่าพวกมนุษย์จะแสร้งทำเป็นคิดว่านี่เป็นเรื่องน่าขันเท่านั้น พวกมนุษย์ไม่เข้าใจว่า เหตุใดสัตว์ถึงได้ร้องเพลงขยะอันแสนจะน่าเกลียดนี้ได้ สัตว์ตัวไหนถูกจับได้ว่าร้องเพลงนี้จะถูกเฆี่ยนทันที แม้กระนั้น มนุษย์ก็ไม่สามารถจะควบคุมเพลงนี้ได้ นกแบล็คเบิร์ดผิวปากเพลงนี้อยู่ที่พุ่มไม้ที่ปลูกเป็นแนวตามขอบสวน นกพิราบขันคูเพลงนี้อยู่ที่ต้นเอม มันเข้าไปถึงในโรงตีเหล็กที่มีเสียงเจี๊ยวจ้าวและเข้าไปอยู่ในเสียงระฆังโบสถ์ด้วย พอมนุษย์ได้ฟังเพลงนี้พวกเขาจะสั่นสะท้าน โดยสิ่งที่มนุษย์ได้ยินก็คือ ในตอนต้นเดือนตุลาคม เมื่อมีการตัดข้าวโพดและนำมากองไว้ ขณะที่ข้าวโพดบางส่วนถูกตัดและกองไว้ บางส่วนก็ถูกนวดแล้ว นกพิราบฝูงหนึ่งบินวนเวียนอยู่บนอากาศและร่อนลงมาเกาะที่สนามของ Animal Farm ด้วยความตื่นเต้นไม่มีระเบียบ โจรและคนของเขาพร้อมด้วยคนอีกครึ่งโหลจากฟ็อกวูดและพินฟิสเข้ามาทางประตูไม้ห้าท่อน และกำลังเดินทางมาตามทางเกวียนที่ตรงมายังฟาร์ม ทุกคนถือไม้มาด้วย ทุกคนถือไม้มาด้วย ยกเว้นโจรที่เดินนำขบวนในมือเขามีปืนอยู่ด้วย เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังพยายามจะมายึดฟาร์มคืน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่พวกสัตว์ได้คาดหมายกันมานานแล้ว และก็ได้เตรียมพร้อมไว้แล้วทุกอย่าง สโนบอลผู้ซึ่งได้ศึกษาตำราพิชัยสงครามอันเก่าแก่ของจูเลียสซีซ่า ซึ่งเขาพบที่บ้านในฟาร์ม เป็นผู้รับผิดชอบยุทธศาสตร์ในการป้องกันการโจมตี เขาออกคำสั่งอย่างรวดเร็ว และชั่วเวลาไม่กี่นาที สัตว์ทุกตัวก็เข้าประจำตำแหน่ง พอพวกมนุษย์เข้าใกล้อาคารของฟาร์ม สโนบอลก็เริ่มการโจมตีครั้งแรก โดยนกพิราบทุกตัวซึ่งนับได้ประมาณ สามสิบห้า ตัว จะบินไปมาเหนือหัวของพวกมนุษย์ และปล่อยมูลลงมาจากกลางอากาศ และขณะที่พวกมนุษย์กำลังพะวงกับเรื่องนี้ ฝูงห่านที่แอบอยู่หลังรั้วต้นไม้ก็จะรีออกมาจิกอย่างดุร้ายที่น่องของพวกมนุษย์ ยังไงก็ดี นี่เป็นแค่การรบย่อยแบบเบาๆ ที่มีจุดประสงค์จะก่อให้เกิดความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ และพวกมนุษย์ก็ไล่ห่านไปได้โดยง่าย โดยใช้ไม้ไล่ตี ตอนนี้สโนบอลจึงเริ่มการโจมตีขั้นที่สอง มูริล เบนจามิน และแกะทั้งหมด โดยมีสโนบอลนำกลุ่ม พุ่งเร่ออกมาข้างหน้า แล้วก็ทั้งชนทั้งกวิดพวกมนุษย์จากทุกทิศทุกทาง ส่วนเบนจามินหันหลังแล้วใช้กีบเท้าเล็กๆ เตะพวกมนุษย์ แต่ก็เป็นอีกครั้ง ที่พวกมนุษย์ซึ่งมีไม้และรองเท้าบูทหัวตะปู มีความแข็งแกร่งเกินกว่าพวกสัตว์ โดยเสียงร้องแหลมของสโนบอล ซึ่งเป็นสัญญาณของการร่นถอย สัตว์ทั้งหลายก็หันกลับและหนีผ่านประตูไปสู่สนามหญ้า พวกมนุษย์ส่งเสียงร้องประกาศชัยชนะ พวกเขามองเห็นและจินตนาการว่าพวกสัตว์กำลังหนี แล้วก็เร่งติดตามไปอย่างไม่มีระเบียบ นี่เป็นสิ่งที่สโนบอลได้ตั้งใจไว้ก่อนแล้ว ทันทีที่พวกมนุษย์เข้ามาอยู่ในสนามเรียบร้อย หมาสามตัว แม่วัวสามตัว และหมูที่เหลือซึ่งหมอบราบรอซุ่มโจมตีอยู่ในโรงวัว ก็โผล่ขึ้นมาด้านหลังของพวกมนุษย์อย่างทันทีทันใด ตอนนี้สโนบอลก็ส่งเสียงให้ประจันบาน มันเองตรงเข้าไปหาโจร เมื่อโจรเห็นสโนบอลรี่เข้ามา โจรก็ยกปืนขึ้นยิง กระสุนถากเป็นแนวแผล เลือดออกไปตามแนวหลังของสโนบอล และไปโดนแกะตัวหนึ่งตายทันที สโนบอลทุ่มน้ำหนักตัวสิบห้าสโตนเข้าใส่ขาของโจร โจรกระเด็นหล่นลงไปบนกองมูลสัตว์ ส่วนปืนก็กระเด็นหลุดมือไป ภาพที่น่ากลัวที่สุดก็คือ บ็อกเซอร์ที่ยกขาขึ้น และเตะด้วยกีบมหึมาที่มีเกือกเหล็ก ดูราวกับม้าพ่อพันธุ์ การเตะครั้งแรกนั้น โดนกะโหลกเด็กเลี้ยงม้าจากฟ็อกฟูดทำให้เด็กหนุ่มเหยียดยาวสิ้นใจอยู่ในโคลน พอเห็นเช่นนี้ มนุษย์หลายคนก็ทิ้งกิ่งไม้และพยายามจะวิ่งหนี พวกมนุษย์ตกอยู่ในความกลัว และพวกสัตว์ก็รวมตัวกันไล่พวกมนุษย์ไปรอบๆสนาม พวกมนุษย์ถูกขวิด ถูกเตะ ถูกกัด ถูกกระทืบ ไม่มีสัตว์ใดในฟาร์มนี้ไม่ฉวยโอกาสแก้แค้นมนุษย์ โดยใช้วิธีของมนุษย์เอง แม้แต่แมวก็กระโดดอย่างเร็วจากหลังคาลงมาบนไหล่คนเลี้ยงวัวคนหนึ่ง แล้วฝังกรงเล็บลงไปที่ลำคอ ซึ่งทำให้ชายคนนั้นร้องเสียงหลง ทันทีที่ทางออกโล่ง พวกมนุษย์ก็ดีใจที่จะได้เผ่นออกมาจากสนาม และพุ่งหนีไปยังถนนใหญ่ ดังนั้น หลังจากการรุกรานเป็นห้านาที พวกมนุษย์ก็ถอยร่นอย่างไร้เกียรติไปในเส้นทางเดียวกับตอนมา โดยมีฝูงห่านส่งเสียงขู่ไล่หลังและจิกน่องไปตลอดทาง พวกมนุษย์หายกันไปหมดแล้ว นอกจากคนเดียวที่สนามด้านหลัง บ็อกเซอร์กำลังใช้กีบเท้าลูบคลำร่างของเด็กหนุ่มเลี้ยงม้าที่นอนคว่ำอยู่ในโคลน บ็อกเซอร์พยายามจะพลิกตัวเด็กหนุ่มให้หงาย แต่เด็กหนุ่มไม่ขยับตัวเลย
เขาตายแล้ว
บ็อกเซอร์พูดอย่างโศกเศร้า
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างนี้ ฉันลืมไปเลยว่า ฉันใส่เกือกม้าเป็นเหล็ก ใครจะเชื่อล่ะว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ
อย่าหวั่นไหวสหายเอ๋ย สโนว์บอลร้องบอกขณะที่เลือดยังชุ่มออกมาตามแผลอยู่ สงครามก็คือสงคราม มนุษย์ที่ดีก็คือมนุษย์ที่ตายแล้วเท่านั้น
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครตาย แม้แต่พวกมนุษย์
บ็อกเซอร์พูดซ้ำ เขาพูดด้วยน้ำตาคลอเบ้า มอลลี่อยู่ที่ไหน ใครสักคนตะโกนขึ้น ที่จริง มอลลี่หายไป ทั้งหมดตกใจกันเป็นชั่วครู่ โดยกลัวกันว่าเธออาจจะถูกทำร้ายจากพวกมนุษย์ หรือถูกจับตัวไป แต่สุดท้าย ทั้งหมดก็เจอเธออยู่ที่ในคอกของเธอเอง มุดหัวเข้าไปอยู่ในกองฟาง และเมื่อคนอื่นๆกลับมาจากการตามหาเธอ ก็พบว่าเด็กหนุ่มเลี้ยงม้านั้นหายตัวไปแล้ว ที่จริงเขาคงแค่สลบ พอฟื้นคืนสติได้ ก็จึงรีบเผ่นหนีไปในทันที พวกสัตว์ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ขณะที่ความตื่นเต้นยังรุนแรงสูงสุด ต่างก็สาธยายถึงความกล้าหาญของตัวเองในสงคราม โดยเสียงอันดัง ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เกิดงานฉลองขึ้นในทันควัน มีการชักธงขึ้นเสา และร้องเพลงสัตว์ป่าแห่งอังกฤษกันหลายรอบ จากนั้นก็เป็นการจัดพิธีฝังศพตามศาสนาให้แกะที่ตาย มีการปลูกไม้พุ่มมีน้ำชื่อฮอทอ ไว้เหนือหลุมศพของเธอด้วย ที่ข้างหลุมศพนั้น สโนบอลได้กล่าวสุนทรพจน์สั้นๆเน้นถึงความจำเป็นที่สัตว์ทุกตัวต้องพร้อมที่จะตายเพื่อแอนิมอลฟาร์ม พวกสัตว์ตัดสินใจเป็นเอกฉันท์ในการจะจัดสร้างเครื่องอิสริยาภรณ์ทางทหารให้ชื่อว่าวีรสัตว์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งก็ได้มอบให้แก่สโนบอลและบ็อกเซอร์ เครื่องอิสริยาภรณ์นี้ประกอบด้วยเหรียญทองเหลือง ซึ่งใช้สำหรับประดับในวันอาทิตย์และวันหยุดเทศกาล มีเครื่องทองเหลืองสำหรับม้าเหลือทิ้งอยู่ที่ห้องบังเหียนจึงนำมาใช้ในการนี้ได้อย่างสบาย นอกจากนี้ก็ยังมีวีรสัตว์ชั้นที่สอง ซึ่งมอบให้แก่แกะที่ตายไป มีการอภิปรายกันมากมายว่าจะเรียกสงครามนี้ว่าอะไรดี ในที่สุดก็ตกลงเรียกการต่อสู้ครั้งนี้ว่า สงครามโรงวัว พวกสัตว์พบปืนของโจรตกอยู่ในโคลน แล้วก็รู้ว่ามีกระสุนสำรองอีกมากอยู่ที่บ้านในฟาร์ม ดังนั้นจึงตกลงกันว่าจะตั้งปืนไว้ที่ฐานของเสาธงเหมือนกับเป็นปืนใหญ่ และจะยิงปืนนี้ปีละสองครั้ง ครั้งหนึ่งในวันที่สิบสองตุลาคมซึ่งเป็นวันครบรอบปีของสงครามลงนา และอีกครั้งในวันกลางฤดูร้อนซึ่งเป็นการครบรอบปีของการกบฏ